มีฝันเห็นลูกเขาเมื่อคืนนี่แหละ ลูกเขาที่ ทำบุญให้นี่โอ้น่าสงสารนะฝัน มาพูดให้ฟังว่ามันทุกข์ทรมานมาก ฝันนะ อย่าไม่เชื่อนะ พูดให้ฟังเฉยๆฝัน คุณครูทั้งสาม เขาสละชีวิต ถ้าจะออกมางั้นก็ ยังไงล่ะก็สงสารเด็กพยายามที่จะหาวิธีการที่จะเอาเด็กออกมาให้ได้ว่า แม้แต่เด็กคนหนึ่งมันชื่อว่าอะไรปูอัดเนี่ยนะ มันคิดถึงเพื่อนมันออกมาได้แล้วก็วิ่งเข้าไปใหม่นะ ถูกไฟคอก ก็เราพูดให้ฟังว่ามันทุกข์มากในขณะนั้น ถ้าบอกว่าทุกข์มากนี่ก็คือยอมสละชีวิตเพื่อลูกเพื่อหลาน เหมือนกับลูกว่างั้น ถ้าเราจะหนีแล้วเขาก็จะเป็นยังไงนั่นเห็นไหมล่ะลูกนี่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็ คือขณะนั้นเดี๋ยวนั้นขณะจิตมันไม่ได้คิดเรื่องอื่นคิดเรื่องว่าจะทำยังไงจึงจะช่วยเด็กได้ ดูที่จิตของคุณครูทั้งสาม นี่เราไม่หมอบเลยนะ หมอบไม่ ลูกเขาเลยนะ เนี่ย หนูยอมสละชีวิตเลยว่างั้นถ้ารอดก็ต้องรอดด้วยกันทั้งไอ้ ลูกทั้งทุกคน ลูกศิษย์ทุกคนเด็กทุกคนในรถเราก็ต้องรอดด้วยกันตายก็ต้องตายร่วมกัน ฝันก็พูดให้ฟัง ฝันเมื่อคืนนี่แหละ พอทำบุญให้เขาแล้วดีใจว่า ยังไม่รู้เลยนะ เอาก็เครื่องเต้นบวงสรวงเต็มอยู่นั่นน่ะทั้งขวดนมทั้งขวดอะไรนี่ไม่พากันรับบุญเลยไม่รู้รู้แต่ว่าไฟคอกอยู่ขนาดนั้น เราต้องเข้าใจด้วยนะ เขาฝัน รู้แต่ว่าไฟคอกอยู่ขนาดนั้นมีหน้าพระพุทธเจ้า จึงตัดจิตสุดท้ายจิตสุดท้ายมันยึดอะไรมันก็อยู่อย่างนั้นนะ ยึดทุกข์มันก็ไปทุกข์ยึดสุขก็ไปสุข ที่เราจะค้านธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้นะ ถ้าใครค้านธรรมะหลวงปู่ที่กำลังเอาหลักธรรมะคำสอนพระเจ้าออกมาเผยแผ่ก็แสดงว่าไอ้หมอนั้นไม่ใช่ชาวพุทธนะ เพราะพูดฟังตรงเลยนะ เป็นมหาก็ตามเรียนจบมหาปริญญาประโยคไหนก็ตาม เพราะเราไม่ได้เอาไอ้ศาสนาอื่นศาสดาอื่นด้วยความคิดเห็นของตัวเองก็มาพูดนี่ใช่ไหมล่ะ พระเจ้าตัดยังไงเราก็ตัดเราก็พูดอย่างนั้นตามนั้น เอ้ยฝันลูกเขามาพูดให้ฟังเมื่อคืนนี้แหละ พอทำบุญให้เขาแล้ว